สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอ่อ Google I/O สองพันยี่สิบห้า ที่เพิ่งผ่านมา คืออัปเดตเกี่ยวกับ เอ ไอ นี่ออกมาเยอะมากจริง ๆ ครับ มากกว่า ร้อย อย่างเลย
ใช่ค่ะ เยอะมากจริง ๆ แต่ที่น่าสนใจกว่าจำนวนคือเออทิศทางที่ Google กำลังไปนะคะ มันไม่ใช่แค่เพิ่มฟีเจอร์เล็ก ๆ น้อย ๆ แต่เหมือนการยกเครื่องครั้งใหญ่เลยค่ะ เขากำลังวางรากฐาน เอ ไอ ใหม่หมดเลย
ครับ เหมือนเขาพยายามเชื่อมทุกอย่างเข้าด้วยกัน โดยเฉพาะ Gemini ที่ดูฉลาดขึ้นเยอะเลย แล้วก็มีการปรับโฉม Search ครั้งใหญ่ มีเครื่องมือสร้างสรรค์ใหม่ๆ อีกเอ่อข้อมูลที่เราเอามาคุยวันนี้ก็มาจากหลาย ๆ ที่เลยนะครับ ที่เขารายงานเรื่องนี้กัน
ค่ะ หัวใจหลักจริง ๆ ก็คือ Gemini นี่แหละค่ะ ที่เขาพัฒนาไปเป็นสิ่งที่เรียกว่า World Model ซึ่งอันเนี้ยเป็นพื้นฐานสำคัญเลยที่ทำให้ฟีเจอร์อื่น ๆ อย่าง Search หรือ Agent มันเก่งขึ้นได้ขนาดนี้
อือหือ
เป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คืออยากจะเข้าใจว่าเออกลยุทธ์จริง ๆ ของ Google คืออะไร แล้วมันจะเปลี่ยนวิธีที่เราใช้เทคโนโลยีไปได้ยังไงบ้าง
น่าสนใจมากครับ งั้นเริ่มที่ตัว Gemini สองจุดห้า ก่อนเลย ที่บอกว่าเป็น World Model นี่มันมันต่างจากเดิมยังไงครับ ไม่ใช่แค่ เอ ไอ ตอบคำถามเลยครับ
อืมมันลึกกว่านั้นค่ะ คือแทนที่จะแค่เรียนรู้ข้อมูลแล้วตอบตาม pattern ที่เราถามไปนะคะ Gemini รุ่นใหม่เนี่ย โดยเฉพาะโหมดที่ชื่อ Deep Think อะค่ะ เขาออกแบบมาให้เอ่อใช้เหตุผลได้ซับซ้อนขึ้นเยอะ คือมันพยายามเข้าใจความสัมพันธ์ของสิ่งต่างๆ ในโลกจริง ๆ แล้วก็คาดการณ์ผลลัพธ์ได้ด้วย
อ๋อ เหมือนมันสร้างโมเดลจำลองโลกขึ้นมาในหัวมันเอง เพื่อให้เข้าใจบริบทต่าง
ประมาณนั้นเลยค่ะ ไม่ใช่แค่ประมวลผลภาษาอย่างเดียว แต่ก็ยังมีรุ่น Pro กับ Flash ที่เน้นเร็วเน้นแรงเหมือนเดิมนะคะ
ๆ ครับครับ เข้าใจแล้ว คือพยายามจะเข้าใจโลกจริง ๆ ไม่ใช่แค่จำ แล้วความสามารถ multimodal เหรอครับ เห็นว่าเก่งขึ้นเยอะเลย
ใช่ค่ะ เก่งขึ้นมากจริง ๆ คือรับข้อมูลได้หลายอย่างเลย ทั้งภาพเสียง วิดีโอ โค้ด ข้อความ แล้วก็สร้างออกมาได้หลากหลายเหมือนกัน ที่ว้าวมากคือ native audio output ค่ะ เสียงพูด เอ ไอ นี่คือแบบเป็นธรรมชาติสุดๆ เลยเหมือนคนจริงๆ
โห
แล้วสลับภาษาไปมาได้เนียนมากค่ะ ซึ่งเบื้องหลังก็มีเทคโนโลยีอย่าง Gemini Diffusion ช่วยให้สร้างอะไรพวกนี้ได้เร็วขึ้นด้วย
อ๋อครับ พอสมองกลมันเก่งขึ้นแบบนี้เนี่ย ผลกระทบที่ชัดเจนมาก ๆ เลยก็คงเป็น Search สินะครับ ที่มี เอ ไอ Mode
ใช่เลยค่ะ อันนี้คือเปลี่ยนเยอะมาก ๆสำหรับ Google Search นะคะ แต่ก่อนเราเน้นหาลิงก์ใช่ไหมครับ ตอนนี้ เอ ไอ Mode มันจะเอ่อเหมือนเป็นผู้ช่วยที่เราคุยด้วยได้เลย หาข้อมูลซับซ้อน สรุปให้ หรือบางทีก็ทำงานบางอย่างให้เราได้เลย จุดเด่นมาก ๆ คือ personalization ค่ะ
การที่มันดึงข้อมูลจาก Gmail หรือ Drive มาช่วยตอบได้เนี่ย เอ่อ ก็น่าสนใจนะครับ มันคงทำให้คำตอบตรงใจเรามากขึ้น แต่ก็แอบคิดเรื่องความเป็นส่วนตัวเหมือนกัน อันนี้เราต้องอนุญาตก่อนใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ ผู้ใช้ต้องกดอนุญาตก่อนเท่านั้น Google ถึงจะเอาข้อมูลอย่างตารางนัดใน Calendar หรือไฟล์ใน Drive มาช่วยประมวลผลได้ แต่นี่ล่ะค่ะคือจุดที่ทำให้มันต่าง มันไม่ใช่แค่ Search ธรรมดาแล้ว มันเหมือนผู้ช่วยที่รู้จักเรามากขึ้น
ครับครับ
มีฟีเจอร์อย่าง Deep Search ที่หาข้อมูลลึกๆ พร้อมอ้างอิงให้ หรือ Virtual Try On ที่ให้ลองเสื้อผ้าผ่าน เอ ไอ ได้เลย อันนี้ดูสนุกดีนะคะ
ใช่ครับครับ เหมือน Search มันกำลังจะกลายเป็นเอ่อศูนย์กลางในการคุยกับ เอ ไอ จัดการข้อมูลต่างๆ เลยนะครับ
ใช่ค่ะ เปลี่ยนจากแค่ค้นหาเป็นคุยและสั่งงานได้เลย
แล้วนอกจาก Search เนี่ยยังมีเครื่องมือสร้างสรรค์ใหม่ๆ ด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะ Google ก็ลุยตลาดนี้เต็มที่เหมือนกัน มี Veo สาม สร้างวิดีโอพร้อมเสียงได้เลย Imagen สี่ ก็สร้างภาพที่มีตัวหนังสือได้แม่นยำขึ้น แล้วก็ Lyria สองสำหรับทำเพลง แต่ที่น่าจับตามาก ๆ คือวิสัยทัศน์เรื่อง Agentic เอ ไอ ค่ะ หรือผู้ช่วย เอ ไอ ที่ทำงานให้เราได้เองเลย
อ๋อ ที่เป็น Project Astra กับ Mariner ที่โชว์ในงานใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ Project Astra นี่คือเหมือน เอ ไอ มีตาเลย มองเห็นแล้วก็เข้าใจสิ่งรอบตัวเราผ่านกล้อง ตอบคำถามเกี่ยวกับของที่เห็นได้ทันที
โห ล้ำมาก
ส่วน Project Mariner ก็เป็น agent ที่ทำงานบนเว็บแทนเราได้ เช่น หาข้อมูล เปรียบเทียบราคา หรือจองตั๋วเครื่องบินให้ ซึ่งความสามารถพวกนี้ค่ะ เขาก็จะรวมเข้าไปใน Gemini App ผ่าน Agent Mode ให้เราสั่งงานซับซ้อนซับซ้อนได้ง่ายขึ้น เช่น หาที่พัก จองร้านอาหารอะไรแบบนี้
การมี agent มาทำงานแทนเราได้นี่เป็นอะไรที่เอ่อน่าสนใจมากเลยครับ Google ดูจะได้เปรียบเยอะเลยนะเรื่องนี้ เพราะมีข้อมูลมี Ecosystem ของตัวเอง
ใช่เลยค่ะ จุดแข็งเขาเลยคือข้อมูลมหาศาลกับบริการที่เชื่อมกันหมด ทั้ง Search Maps Calendar Gmail มันทำให้agent ของ Google เข้าใจบริบทเราได้ลึกซึ้งกว่า แล้วก็ทำงานกับบริการต่างๆ ได้เนียนมาก อันนี้คู่แข่งน่าจะตามยากค่ะ
มองไปข้างหน้าอีกนิด เรื่องฮาร์ดแวร์ก็มีขยับเหมือนกันนะครับ ทั้ง Google Beam แล้วก็ Android เอ็กซ์ อาร์
ค่ะ Google Beam นี่พัฒนากับ เอช พี เลยนะคะ ตั้งเป้าจะเปลี่ยนวิดีโอคอลให้เหมือนนั่งคุยกันจริง ๆ ด้วยภาพ สาม มิติ
อือฮึ
ส่วน Android เอ็กซ์ อาร์ ก็เป็นแพลตฟอร์มเปิดสำหรับพวกอุปกรณ์สวมใส่ค่ะ ทาง Headset ที่ทำกับ Samsung แล้วก็แว่นตา เอ ไอ Glass เบา ๆ ที่จะให้เราคุยกับ Gemini หรือโต้ตอบกับโลกรอบตัวได้ง่ายขึ้น ผ่านสิ่งที่เห็นสิ่งที่ได้ยิน
อ๋อ เหมือนใน demo ที่ใช้แว่นถามเกี่ยวกับของตรงหน้าหรือแปลภาษาได้เลย
ใช่ค่ะ หรือขอเส้นทางแบบเรียลไทม์ก็ได้
เหมือนเรากำลังจะมี เอ ไอ ติดตัวไปทุกที่จริง ๆ นะครับเนี่ย แอบเห็นมีพูดถึงค่าบริการ Google เอ ไอ Ultra ด้วยเหมือนกัน ราคาก็เอาเรื่องอยู่นะครับ สองร้อยห้าสิบ ต่อเดือน แต่ก็ให้ฟีเจอร์ท็อป ๆ เลย
ค่ะ ก็คงเป็น plan สำหรับคนที่ต้องการใช้ฟีเจอร์ล่าสุดจริง ๆ หรือต้องการพื้นที่เยอะๆ สามสิบ ที บี เลยนะคะ ก็ต้องดูความคุ้มค่ากันไปค่ะ
ครับ สรุปแล้วนะครับจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย เห็นภาพชัดเลยว่า Google กำลังเอ่อเอาจริงเอาจังมากกับการเอา เอ ไอ เข้าไปอยู่ในทุกบริการเลย โดยใช้จุดแข็งเรื่องข้อมูล เรื่อง Search เป็นแกนหลักเลย เพื่อสร้างผู้ช่วยที่เก่งขึ้น แล้วก็ตอบโจทย์เรามาก
ใช่ค่ะ ที่น่าสนใจคือ Google ไม่ได้มอง เอ ไอ เป็นแค่เครื่องมือหาข้อมูลแล้วนะคะ แต่มองเป็นเหมือนผู้ช่วยสากล หรือ Universal Assistant เลยที่จะเข้ามาอยู่ในชีวิตเราแบบเนียนๆ คำถามสำคัญที่น่าคิดต่อก็คือว่า ถ้าต่อไปการเข้าถึงข้อมูลความรู้ต่างๆ ของเราเนี่ย มันถูกกรอง ถูกปรับแต่งมาเพื่อเราโดยเฉพาะผ่าน เอ ไอ แบบนี้ มันจะส่งผลต่อมุมมอง ความคิด การรับรู้โลกของเรายังไงบ้าง โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลยก็ได้นะคะ
อืม เป็นประเด็นที่น่าคิดตามมาก ๆ เลยครับว่า อนาคตของการมีปฏิสัมพันธ์กับข้อมูลและ เอ ไอ มันจะเป็นยังไงต่อไป